แผ่นดินไม่เคยสิ้นฟ้า เหมือนมันคาไม่สิ้นรอยเท้า ความหมายใดเล่ามาฟังเรื่องราวของคนเดินทาง บทเพลงใต้ร่ม
เป็นสัจธรรมของมนุษย์ครับที่เรานั้นต่างเสาะแสวงหาความสุขสมหวังในชีวิต แม้บางครั้งชีวิตอาจจะพบกับความขมขื่นหรือบางคราวชีวิตอาจจะไปด้วยความราบรื่น อย่างไรก็ตามครับ ตราบเท่าที่ลมหายใจยังมีชีวิตยังคงต้องเดินทางกันต่อไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชีวิตเดินทางสัปดาห์นี้กับผม Lek Sarakarm พร้อมทีมงานครับ มีโอกาสได้มาอยู่ท่ามกลางหุบเขาห่างไกลผู้คนแห่งนี้ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับที่นี่ ผมติดตามคณะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่โดยท่านผู้อำนวยการเฉลิมศักดิ์สุรนันท์นะครับ ได้เชิญชวนพวกเรานะครับเป็นกลุ่มเล็กๆของสื่อมวลชนมาที่อำเภอวัดจันทร์ซึ่งเป็นอำเภอใหม่ล่าสุดของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอำเภอที่ ยี่สิบห้า เรามาบนเส้นทางสายเก่าสายดั้งเดิมสายที่ยังไม่มีการพัฒนาโดยเด็ดขาดนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเบรกโฆษณาสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับสักครู่เดียวครับ ชีวิตเดินทางสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด มูซิคีอิโกลอดบ้านวัดจันทร์เชียงใหม่ บ้านกระเรียงหลอดโดย Thailand Great Tour
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
เรือนไทยพระพลาติดคุ้มขันโตกหลังคาฟู อาหารอร่อย ราคาไม่แพง ภายใต้สถาปัตยกรรมอันล้ำค่า อร่อยกับบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวัน ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง เรือนไทยพระพลา โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง โรงแรมสุริวงศ์เชียงใหม่ อาหารอร่อยทุกเที่ยงวันกับบุฟเฟ่อาหารไทย อาหารเมือง อาหารจีน หรือจะเป็นอาหารฝรั่ง นั่งในห้องแอร์เย็นสบายที่ห้องอาหารเฟื่องฟ้า ฟังเพลงดังในอดีต พบกันทุกเที่ยงวัน หรือจะเป็นบุฟเฟ่ข้าวต้มมื้อเย็น ที่ห้องอาหารเฟื่องฟ้าโรงแรมสุริวงศ์เชียงใหม่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง เจ็ด มูซิคีอิโกหลอดบ้านวัดจันทร์เชียงใหม่ บ้านกระเรียงหลอดโดย Thailand Great Tour ชีวิตเดินทางสัปดาห์นี้ผมขอนำท่านผู้ชมได้ร่วมเดินทางไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่โดยท่านผู้อำนวยการเฉลิมศักดิ์สุรนันท์ครับในโครงการแฟมทริปเพื่อเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือบ้านวัดจันทร์หรืออำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอใหม่ล่าสุดลำดับที่ ยี่สิบห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทริปนี้นะครับของพวกเรานี่เราจะพาทุกท่านไปเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็คืออำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับหรือชื่อเดิมเราเรียกกันว่า วัดจันทร์นะคือครับครับครับที่จริงแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวต้องถือว่าเป็นอันซีนนะครับที่ที่สวยงามมากแล้วก็นะฮะมีทะเลหมอกมีแหล่งท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติที่อากาศที่เย็นสบายนะครับวันนี้เราจะไปเส้นอำเภอเสมิงครับ
ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามุ่งสู่เส้นทางสายเชียงใหม่แม่ริมครับ มุ่งหน้าไปยังอำเภอเสมิงซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ คณะของเราถึงบ้านบ่อแก้วอำเภอเสมิงซึ่งมีภูมิประเทศล้อมรอบด้วยขุนเขาอากาศเย็นเกือบตลอดทั้งปีสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ ณที่บ้านบ่อแก้วแห่งนี้เป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ดีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย พื้นที่เพาะปลูก สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่ ซึ่งเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของพื้นที่ทั้งหมดของอำเภอเสมิงครับ ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสแม่ริมเสมิง
ที่นี่ก็จะเป็น ชาวบ้านระดับรากหญ้านะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่นี่พื้นที่จะเป็นภูเขานะฮะแล้วก็การเกษตรนี่ส่วนใหญ่จะเป็นสตรอเบอรี่กระเทียมนะฮะซึ่งสิ่งที่ช่างสร้างชื่อเสียงให้ธกสเสมิงก็คือสตรอเบอรี่ครับ
คณะของเรามีโอกาสได้ชิมสตรอเบอรี่สดๆจากไร่เลยทีเดียวครับไม่มีสารเคมี
จากท่านเจ้าของฟาร์มเจ้าของไร่สตรอเบอรี่เนี่ยนะสามารถที่เราประกันได้เลยนะฮะอยากจะให้ท่านผู้ชมมีความมั่นใจที่เสมิงแห่งเดียวเนี่ยนะฮะที่สามารถเด็ดจากนี้แล้วก็ทานได้เลยฮะ อร่อยมากหวานนะฮะ
เรากินลูกนี้อีกทีครับ
สำคัญคือปลอดสารเคมีนะฮะที่นี่เราปลอดสารเคมี
ครับใช่ครับ
อืม หวานมาก อยากจะให้ท่านผู้ชมช่วยกระจายข่าวด้วยนะฮะเนี่ยแหล่งเนี้ยฮะสะเมิงแห่งเดียวในประเทศไทยฮะไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนโดยธกส <laughs> แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ ต่อไปเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามากันนะฮะเป็นจำนวนมาก
เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่ลุงจวบหรือ Uncle จวบอยู่มาไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ปี
ลุงประจวบอยู่นี่เมินกันฮะ
อยู่ได้ได้ห้าสิบห้าสิบสามปีแล้ว
โอ้ห้าสิบสามปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดสิบห้าแล้วก็เป็นคนบุกเบิกที่นี่นะ
ครับ
จนมีลูกหลานสืบสานเจตนารมณ์ต่อมาก็คือคุณวิทยานารตะ
ปีที่ผ่านมาครับคือสตรอเบอรี่เกิดความเสียหายนะครับบางรายก็เสียหายโดยสิ้นเชิงเนื่องเนื่องสืบเนื่องจากการที่ว่าการปลูกสตรอเบอรี่มานานๆแล้วการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีนะครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาคือสมเด็จพระเทพได้เสด็จที่บ่อแก้ว พระองค์ท่านทรงเป็นห่วงในเรื่องนี้มากนะครับ โดยให้ทางธกสครับเป็นแม่งานนะครับ แล้วก็จะมีบูรณาการร่วมกับหน่วยงานพัฒนาที่ดินนะครับโครงการหลวง กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อมาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในการแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าการจัดการดินไม่ว่าการจัดการพืชนะครับ
คณะของเราได้มีโอกาสลิ้มรสข้าวซอยสูตรดั้งเดิมเส้นนุ่มๆรสชาติอร่อยๆซึ่งไม่มีจำหน่ายไม่มีสาขาอื่นใดครับนอกจากที่นี่ที่เดียวบ้านบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่อยากรับทานเมื่อไหร่ก็ไต่เขาขึ้นไปได้ครับ
ก็ในโอกาสนี้นะครับในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะฮะและพวกเราชาวสื่อมวลชนนะครับต้องขออนุญาตกล่าวในนามต้องขอขอบคุณทางผู้จัดการทรงพลนะครับหรือพี่หมูของเรานะครับกับทางพี่วิทยาอย่างมากนะครับที่ให้ความกรุณานะครับได้ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารพวกเราด้วยและได้นำพาพวกเราได้ชมสิ่งซึ่ง unseen นะครับและจะเป็นสิ่งที่มันเป็น Amazing อีกอันหนึ่งสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ
เบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงต่อไปครับ ชีวิตเดินทางสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด มูซิคีอิโก้ลอดบ้านวัดจันทร์เชียงใหม่ บ้านกระเรียงหลอดโดย Thailand Great Tour โรงแรมสุริวงศ์เชียงใหม่ อาหารอร่อยทุกเที่ยงวันกับบุฟเฟ่อาหารไทยอาหารเมืองอาหารจีนหรือจะเป็นอาหารฝรั่งนั่งในห้องแอร์เย็นสบายที่ห้องอาหารเฟื่องฟ้าฟังเพลงดังในอดีตพบกันทุกเที่ยงวันหรือจะเป็นบุฟเฟ่ข้าวต้มมื้อเย็นที่ห้องอาหารเฟื่องฟ้าโรงแรมสุริวงศ์เชียงใหม่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง เจ็ด ปางช้างแม่ตะมานสัมผัสบรรยากาศสดชื่นในหุบเขาดูแลการแสดงของช้างนั่งเกวียนนั่งแพชมวิวทิวทัศน์สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงที่ปางช้างแม่ตะมานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ปางช้างแม่ตะมาน มูซิคีอิโก้ลอดบ้านวัดจันทร์เชียงใหม่ บ้านกระเรียงหลอดโดย Thailand Great Tour
อีกหนึ่งงานสร้างสรรค์ของเด่นชัยเทรดดิ้งเชียงใหม่ การผลิตสื่อวิดีทัศน์ด้วยทีมช่างภาพมืออาชีพ มากด้วยประสบการณ์ถ่ายภาพ ทั้งในและนอกสถานที่ งานถ่ายภาพนิ่ง งานวิดีโอในพิธีต่างๆ สารคดี Presentation งานตัดต่อ งานวิดีโอวงจรปิด วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ พร้อมรับประกันคุณภาพ ติดต่อเรามา เด่นชัยเทรดดิ้ง ใกล้สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม สี่ เก้า เก้า เก้า
เส้นทางของเรายังอีกยาวไกลครับจากบ้านบ่อแก้วแห่งนี้ของอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ คุณสบธนาอันประเสริฐรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ได้นำคณะของเรามุ่งสู่บ้านวัดจันทร์หรืออำเภอกัลยาณิวัฒนาซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอแม่แจ่มหรือเสมิงขึ้นไปบนเส้นทางหนึ่งศูนย์แปดครับ เส้นทางแห่งนี้เป็นทางดินกลิ่นไอของสายลมเย็นนำคณะของเราไต่ตามไหล่เขาคดเคี้ยวสูงชันอบอุ่นกับอ้อมกอดของขุนเขาสดชื่นกับความเขียวชอุ่มของไพรพฤกษ์อยากจะให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสทิวทัศน์อันสวยงามล้ำลึกนี้และปล่อยจินตนาการอย่างอิสระเสรีครับ
ทางค่อนข้างทุลักทุเลแต่ว่ายังมีความสวยความงาม เป็นวิวทิวทัศน์ต้นสนสวยมากเชิญดูได้เลยฮะ ถนนเป็นอย่างนี้ต้องระดับผอฮะถึงจะถึงถึงจะไปถึงทั้งหมดหกสิบกิโล
หกสิบกิโลครับ
นะฮะต้องต้องระดับนี้ขับฮะครับ
ครับ
ครับ
เป็นไงฮะ
มันดีครับพี่ต้องต้องอย่างนี้ฮะ
มันดีนะ ต้องสดสดเปลือยๆอย่างนี้
ใช่ครับ
นะฮะแต่ก็มี
ครับเราจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ใช้เส้นทางอย่างนี้
โอ้โหนะฮะ
นะครับพี่เล็กจะเห็นว่ามีทั้งรถวิบากและก็กลุ่มที่สนใจทางด้านโฟร์วีลขับสวนไปสวนมาอยู่
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นกิจกรรมยามว่างของของนักท่องเที่ยวที่สนใจสิ่งที่เข้าถึงได้เป็นคนแรก
ครับ รู้สึกยังไงตอนนี้
โอ้อากาศดีมากครับเย็นอากาศเย็นสบายอากาศดีมากครับ
อากาศเป็นไง นะ นี่ขนาดเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนเนี่ยเนี่ยขนาดบ่ายโมงกว่าแล้วนะ
จะบ่ายสองแล้วครับเนี่ย
บ่ายเกือบจะบ่ายสองแล้วยังรู้สึก
อากาศยังเย็นสบายมากเลยครับ
เห็นไหมฮะนะ
อากาศดีมากครับ
เอาบอมเชิญชวนหน่อย
อ่าอยากให้เชิญให้ทุกคน
<laughs>
ลองมาท่องเที่ยวที่อำเภอใหม่นะครับนะ
อ่า
มามาสำรวจเส้นทางเพราะว่าตอนนี้เส้นทางอาจจะยังสำหรับผู้ที่ชอบแบบออฟโรดอะไรเงี้ยอ่าผมว่าแนะนำเส้นทางนี้เลยครับ
ใช่ ต้องมาให้ได้
ครับผมต้องมาให้ได้
หลังจากที่ได้ชมวิวทิวทัศน์กันเรียบร้อยเราก็มุ่งหน้ากันต่อไปครับ และจุดหมายปลายทางของเราก็คือบ้านวัดจันทร์ซึ่งอดีตเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอแม่แจ่มและปัจจุบันก็คืออำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นอำเภอล่าสุดของเรานั่นเองครับ อำเภอกัลยาณิวัฒนาประกอบไปด้วยสามตำบลของอำเภอแม่แจ่มก็คือตำบลวัดจันทร์ตำบลแม่แดดและตำบลแจ่มหลวงครับ เบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับกบครับ
สวัสดีครับ
อะไรทำให้ต้องมาอยู่ไกลถึงขนาดนี้
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ต่อไปไม่รู้จบ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
มูซิคีอิโก้หลอดบ้านวัดจันทร์เชียงใหม่ บ้านกระเรียงหลอดโดย Thailand Great Tour
อีกหนึ่งงานสร้างสรรค์ของเด่นชัยเทรดดิ้งเชียงใหม่ การผลิตสื่อวิดีทัศน์ด้วยทีมช่างภาพมืออาชีพ มากด้วยประสบการณ์ถ่ายภาพ ทั้งในและนอกสถานที่ งานถ่ายภาพนิ่ง งานวิดีโอในพิธีต่างๆ สารคดี Presentation งานตัดต่อ งานวิดีโอวงจรปิด วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ พร้อมรับประกันคุณภาพ ติดต่อเรามา เด่นชัยเทรดดิ้ง ใกล้สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ ศูนย์ห้า